กรณีเด็กม สาม ที่บางบัวทองนะครับ นะแล้วก็โดนลูกกระสุนปืนถึงแก่ความตาย ตอนแรกมีข่าวทำนองว่าแป้นคีย์บอร์ดของบริษัทหนึ่งนะครับระเบิดได้รับความเสียหายนะครับ จนบริษัทเอเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้เข้าเข้าให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนว่า ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดระเบิดนะครับ นะบริษัทได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก นะครับ ในแง่กฎหมายและบริษัทเอเซอร์ก็สามารถดำเนินคดีกับบุคคลที่ให้สัมภาษณ์ นะครับว่าการระเบิดเกิดจากแป้นคีย์บอร์ดที่มีความเครียดสะสม นะซึ่งเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงนะเป็นไปไม่ได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการเนี่ย จะให้สัมภาษณ์อะไรก็ต้อง คิดให้ดีนะครับ เพราะว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์เมื่อท่านให้สัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ย นะมันไม่เป็นความจริงท่าน นะให้สัมภาษณ์ไปโดยปราศจากข้อมูลทางวิชาการเนี่ย นะครับนะเอ่อนะครับสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นเนี่ย ท่านต้องรับผิดทางกฎหมายนะครับทั้งทางแพ่งทางอาญาบริษัทเอเซอร์ก็มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะครับถ้าคิดว่าจะฟ้องร้องแล้วก็คนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือครูบาอาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม โดยการออกมาขอโทษนะครับว่าสิ่งที่พูดไปนั้นเป็นเรื่องไม่เป็นความจริง นะครับคดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับนักวิชาการหิวแสงทั้งหลายก็ต้องคิดหนักๆหน่อย ในการที่จะแสดงความคิดเห็นอะไร โดยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ